จากที่บอกไว้คลิปที่แล้วนะครับว่าคลิปถัดมาเราจะจับ Megalodon กันนะครับ ซึ่งมันก็คือคลิปนี้นี่แหละครับ เราไปหาวิธีจับกันดีกว่านะครับ ผมไปได้ข้อมูลมาว่าเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ย Megalodon นะครับ มันจะ despawn ได้นะ ถ้าแบบว่าจับไม่ทันนะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟ Public นะครับ จะ อยู่ได้นานกว่านะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีหรือไม่ก็จนกว่าจะมีคนจับได้เลยนะ อันนี้ยังไม่เคยลองในเซิร์ฟ Public นะครับ แต่ว่าถ้าเซิร์ฟ Public คนน่าจะจับเยอะนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามัน update มาใหม่ๆด้วย ซึ่งเราก็จะมาหาในเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยแหละครับ ใช้ดวงแรกเอานะฮะ อันดับแรกนะครับที่เราต้องหาเลยก็คือ Sundial Totem นะครับ ก็คือโทเทมเปลี่ยนเวลานั่นเองนะครับ ที่เกาะ Sunstone นะ สามารถไปซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องรีวันเพื่อหาอีเวนต์ Megalodon นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ปีนขึ้นมาบันไดเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวานิดนึงนะครับ แนะนำให้ซูมกล้องออกเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็พยายามหาขอบถ้ำนะครับ มันจะเป็นรูแบบนี้ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ Sundial Totem นะครับ ราคา สองพัน ต่อชิ้นนะ ผมจะซื้อมาสัก ห้าสิบ เลย ห้าสิบ เป็นจำนวนแสนหนึ่งนะครับซื้ออีก ห้าสิบ ผมมีร้อยอันแล้วนะ สองแสนนะครับ คลิปนี้เราลงทุนไป สองแสนนะ อันนี้ยังไม่รวม เหยื่อที่เราจะซื้อด้วยนะครับ เพราะว่า Megalodon เนี่ยมันชอบเหยื่อที่เป็นหัวฉลามนะครับ จริงๆผมมีประมาณ ห้าสิบ อันแล้ว แต่ว่าผมเผลอกดใช้นะครับ ลืมถอดออกก็เลย เหวี่ยงเบ็ดจนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่า ก็จะอยู่ที่เกาะเทอราพินนั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปเกาะเทอราพินครับ โอเค มาถึงแล้วก็อยู่ตรงหน้าเกาะเลยนะ ขึ้นบันไดมาก็เจอเลยนะครับ จะเป็นกล่องแดงนะที่เขาเรียกกัน โอเค เราก็จะซื้อให้มันเหลือประมาณ สามล้านแล้วกันนะครับ กดรัวๆเลย เดี๋ยวไปเจอกันตอนซื้อครบก็ได้ครับ โอเค กล่องสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เหลือเงิน สามล้านพอดีละ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า ได้มา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อันนะครับ ช้างเฮดก็จะเป็นสีแดงนะครับ ภาวนาให้มันได้เยอะๆนะ เพราะว่าน่าจะต้องจับ Megalodon อีกหลายตัวเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อัน มันจะให้โชคบวกโชคนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ บวกโชคโดยรวมเนี่ย สามสิบ นะครับ แล้วก็ความยืดหยุ่น สิบ นะครับ แล้วก็ตกไวเนี่ยจะลดลงไป ห้า นะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ ประโยชน์เยอะกว่านะครับ อันนี้คิดว่าเอาไปตกธรรมดาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ตก Megalodon ก็ได้ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เอา Sundial Totem มาไว้ตรงกระเป๋านะครับ แล้วก็เตรียมตัวรีได้เลยฮะ รีสลับไปเรื่อยๆนะครับ เช้ากลางวันเช้ากลางวันนะครับ มันจะขึ้นบอกนะครับว่ามีอีเวนต์ Megalodon มานะครับ โอเค ถ้ามันไม่ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็กดรีได้เลย แนะนำว่าให้เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า นี่ System Chat Message นะครับ เผื่อเราจะได้ไม่พลาด อ่า มันจะขึ้นบอกแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอุกกาบาตนะ อุกกาบาตก็จะอยู่ตรงข้างบนนี้นะครับ ที่ผมเจอ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ขับมามันจะอยู่ด้านขวาของเกาะนะ ถ้ามาจากเกาะอื่นนะครับ มีชิ้นส่วน craft เบ็ดนะครับ ให้เก็บ โอเค เราได้ ruby มาแล้วนะครับ ผมไม่เคยจับนะ ruby อันนี้ โอเค นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นของ craft น่าจะหมดเลยนะครับ แล้วก็มี Megalodon สามสายพันธุ์นะครับ มี Ancient แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีสามสายพันธุ์นะทั้งหมด โอเค อันนี้ก็จะไม่ได้ Megalodon นะครับ ก็รีไปเรื่อยๆ เห็นว่าส่วนใหญ่จะมาตอนกลางคืนนะครับ เป็นหลัก ไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็เซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยเราต้องใช้ความว่องไวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะหายไปเร็วกว่าเซิร์ฟ Public นะครับ เอาจริงๆผมไปตกนอกรอบมาแล้วแหละ ประมาณสามตัว สองสาม ตัวนะครับ แล้วก็พลาดทุกรอบเลย เสียดายมากนะครับ มาดูกันว่าเราจะใช้ Sundial Totem ไปกี่อันนะครับ ให้ทุกคนลองทายดีกว่าว่ามันผมจะใช้ไปทั้งหมดกี่อันนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไป speed boost กันเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนได้แล้วกัน สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal Mobile หรือเกมอื่นๆที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปที่ระบบอยู่บนคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม หรือแม้กระทั่งปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาท แพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว จี วี ไอ พี ซึ่งราคามันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละสองบาทเท่านั้น แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วก็สบายขึ้นมากกว่า ถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเอาส่วนลดครั้งละยี่สิบบาทได้เลย โอเค วันนี้ได้เป็นฉลามวาฬมานะครับ เดี๋ยวขอไปจับฉลามวาฬก่อนแล้วกัน ตอนนี้หมดไปทั้งหมด สิบสาม อันแล้วนะครับ เหลือทั้งหมด แปดสิบเจ็ด อันนะ ก็ยังไม่มานะครับ เห็นว่าน่าจะออกยากกว่าเซิร์ฟปกตินะครับ ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันควรที่จะหายากนะครับ เบ็ดที่ฉลามวาฬชอบเนี่ยก็จะเป็นกุ้งนะครับ เป็นกุ้งตัวนี้นะ อย่าลืมเปิดเรดาร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะ มาแล้วครับ โอ้โห กว่าจะมาได้ ฉลามวาฬก็จับไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ไม่ดื้อนะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะขึ้นช้านะครับ เพราะว่าลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าหลุดทีนี่ก็หลอดหายไปเยอะเหมือนกัน โอเค ได้มาเรียบร้อยนะครับ Whale Shark ไหนเอ่ย โอเค นี่ครับ เก้าพันหกร้อย กิโล ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ดูข้างๆนี่อย่างน่ากลัว ดูข้างหน้านี่น่าโง่นิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวไปตามล่าหา Megalodon ต่อครับ ระหว่างขับเรือไปแล้วก็ใช้โทเทมไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้ใครทายที่สิบสี่ผิดแล้วนะครับเอ้ย สิบสี่ใครทายสิบสี่ใครทายสิบสี่ถูกต้องเป๊ะกำลังจะโอ้โหปรามาสคุณเลยนะครับใครทายสิบสี่เนี่ยสรุปมาสิบสี่จริงเดี๋ยวเราใส่เบ็ดไว้รอเป็น Shark Head นะฮะช่วยให้จับง่ายขึ้นนะครับแล้วก็บวกโชคค่อนข้างเยอะเลยเหมือนจะเป็นตรงนู้นนะฮะเห็นแล้วอยู่หลังเกาะนะครับมีเสียงเพลงด้วยอุ้ยโอ้โหตกใจหมดนี่ฮะ Megalodon โอ้โหอย่างน่ากลัวผมบอกเลยนะนี่ครับเป็นลำแสงสีแดงค่อนข้างที่จะน่ากลัวกันเลยทีเดียวเหวี่ยงเลยครับมีเวลาแป๊บเดียวนะฮะต้องเร่งมือหน่อยอันนี้ไม่ใช่นะอือหือมีเวลาแค่สามนาทีไปครับอันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับกินเหยื่อยากมากนะครับ Megalodon อันนี้น่าจะเป็นตัวที่สี่ที่ผมเจอแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เลยโอ้โหอันนี้ก็ยังไม่มานะครับโอ้โหยังไม่มานะครับมาเถอะโอ้โหโหยังไม่มาครับยังไม่มานะตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่โอ้โหตัวนี้ก็ยังไม่ได้แฮะโอ้โหกินเหยื่อยากมากอะตัวเนี้ยมายากเกินอะนั่นไงหายไปแล้วครับเวลาหมดนะฮะโอเคงั้นเราใช้โทเทมตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอทั้งหมดสี่ครั้งก็เกิดตรงนี้หมดเลยนะครับอย่างน้อยขอหนึ่งตัววันเนี้ยวันนี้ต้องได้สักหนึ่งตัวนะครับมาเป็นคอลเลกชันให้ผมหน่อยต่อไปลองทายดูนะครับว่าผมจะเหลือทั้งหมดกี่อันถึงจะ spawn นะไม่รู้ว่าถ้ามาดักตรงนี้เลยเนี่ยเขาจะ spawn หรือเปล่านะครับแล้วก็จากที่สังเกตมานะครับของผมเจอเฉพาะตอนกลางคืนนะไม่รู้ว่าตอนกลางวันจะสามารถเจอได้หรือเปล่านะครับตอนสุริยุปราคาก็เจอเหมือนกันนะครับทายมานะครับว่าผมจะใช้ทั้งหมดกี่อันตัวที่สองถึงจะเกิดนะครับต้องพิมพ์ก่อนที่ผมจะเจอนะครับ อุ้ยมาแล้ว อยู่ไหน อยู่ตรงนู้น โอ้โห หมดไปเก้าสิบแปดอัน เหลือจะเชื่อ ให้ตายเหอะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เหลือแค่สองอันเอง ลองดูครับ รอบนี้เราจะได้หรือเปล่า มา ไม่ใช่อ่ะ มันลบสามสิบเองอ่ะ แต่มันเป็น mythic อ่ะ โหอันนี้ทำให้เสียเวลา หรือเปล่า หรือว่าจำเป็น megalodon ไม่น่าใช่ โอ้โห ออฟิชครับ New Catch ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ รีบจับก่อนตัวนี้ รีหาเกือบชั่วโมง เอ้ย มาเร็ว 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 ลบแปดสิบ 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 โอ้โห หลอดแทบไม่ขึ้นเลย หลอดแทบไม่ขึ้น หลอดแทบไม่ขึ้น ดีนะ ดีนะ มันไม่ดื้อ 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 มา megalodon ตัวแรก หมดไปแสนหนึ่ง หมดไปแสนหนึ่ง หมดเป็นแสน แขนก็ยังไม่ได้จับ ชอบกินใช่ไหม หัวฉลาม ชอบกินใช่ไหม เอาไปกิน เอาไปกิน อื้อลบแปดสิบ กินเข้าไป กินเข้าไป ยา ยาหลุด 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 ใกล้เต็มแล้ว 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 มา เย่ cutscene วิมี cutscene ฮะ มีตัวอะไรมา แล้วก็ดึง เฮ้ย ดึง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  ความพยายามอยู่ที่ไหน megalodon อยู่ที่นั่นนะครับ กว่าจะได้ megalodon อ่า ยากเย็นเหลือเกิน ไอตัวนี้ ทำไมมันยากเย็นขนาดนั้น ในที่สุดก็ได้มาครับ megalodon เป็น น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย หกพันสองร้อย นะครับ ถือว่าเบามากนะ เดี๋ยวเราไปรีที่ก่อแรกแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เราจะขายได้เท่าไหร่ แล้วก็หลังรีเซ็ตเนี่ย เราจะขายได้เท่าไหร่นะครับ ใครทายโทเทมนะครับ เก้าสิบแปด อัน คุณคือเก่งมาก แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรให้นะครับ เพราะว่า มันโกงกันง่ายไง มันไม่สากลนะ อันนี้ megalodon เอามาไว้เลขสี่นะครับ ตอนนี้เพียวๆเลยนะ ขายได้เท่าไหร่ เช็คราคา แปดพันเก้าร้อย อู้ คุ้มไหมเนี่ย หมดไปเป็นแสน ได้กลับมา แปดพันเก้าร้อย แล้วก็ต้องมารีอีก เดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อนนะ โอเค ได้ข้อมูลมาแล้วครับ ต้องเป็นน้ำหนัก หมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับ ถึงจะโอเค หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ อันนี้หมื่นหนึ่งบิ๊ก โอ้โห ค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียว สักประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน นี่น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวขอรีก่อนนะ ไม่รู้ว่าถ้าใช้ game pass นี้มันจะเพิ่มโชคได้จริงหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าเนี่ย มันจะเพิ่มโชคเกี่ยวกับการรีอันนี้นะอุ้ย Sparking มา Sparking มาครับ ลองดู อันนี้เป็นสายพันธุ์ปกตินะครับ โหได้ negative มาครับโหสีค่อนข้างสวยเลย ขาวดำนะ อันนี้แต่ว่าน่าจะขายไม่แพงนะครับ น้ำหนักเบาด้วย หกพันสี่ร้อย เองเมื่อกี้ Frozen Megalodon ครับ เป็น Megalodon แช่แข็ง เอ้ย อันนี้ก็เท่ไปอีกแบบนะ ถ้าได้แบบว่า Shiny Sparking อะไรเงี้ยด้วยอ่ะ น่าจะเท่นะครับ เอาไว้เก็บไว้ ผมไม่น่าจะขายนะอันนี้ น่าจะเก็บไว้ ขอล็อกไว้ก่อนแล้วกัน อ่าถ้าใครยังไม่รู้นะครับ วิธีล็อกตัวนะครับ ไม่ให้ขายนะครับ กดคลิกขวาที่ปลานะ ตรงช่องเก็บของเลยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เนี่ย <laughs> เล่นมาจะสามร้อยเวลแล้ว ผมก็นึกว่าต้องเติม วี ไอ พี เติมอะไรสักอย่างนะครับ เคยลองกดแล้วมันไม่ได้ไง ก็เลยแบบว่าไม่ไม่ได้กดอีก โอ้ ได้เป็น Abyssal ว่ะ แต่ว่าน้ำหนักน้อยอ่ะ ขอลองเช็คราคาก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ สามหมื่นสอง เราไม่เอา mutation แล้วกันนะครับ เราเอาเน้นตัวใหญ่นะ เดี๋ยวหรือว่าเราจะลองซื้ออันนี้ดี ตอนนี้ผมมีแค่ เอ็กซ์ พี Boost นะครับ อ่า คิดว่าเอานี้ดีไหม แต่เราก็ไม่ได้รีบ่อยๆด้วยดิ อืม ผมจะเหลือ Robux เท่าไหร่ เหลือ ห้าสิบสาม เลย โอ้โห ถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับ สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นต่อเดือนนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครจะสมัครเป็น อ่า อีก อีกราคานึงก็จะเป็น แปดสิบ นะครับ สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ ผมจะได้มีเงินมาเติม game pass ทำคอนเทนต์นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กด sub ด้วยนะครับ ผมจะซื้อแล้วนะ ไป โอเค ซื้อเรียบร้อยนะครับ อ๋อไม่รู้ว่าจะมีผลเลยหรือเปล่านะครับ ลองดู เดี๋ยวดูว่าจะต่างไหมนะครับ คืนนี้เป็น sparking ด้วยครับ อีเวนต์ โอ้ อันนี้หมื่นสามครับ หมื่นสาม เดี๋ยวนะ คือไม่เห็นแล้วอะ ไม่เห็นหัวแล้วนะครับ อุ้ย ได้ sparking มาแล้วครับ หน้าตาเป็นไง โอ้โห เรืองแสงนี่เอง ถ้าเป็น shiny ถึงจะเปลี่ยนรูปร่างใช่ไหม อันนี้แค่เรืองแสงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ shiny ด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็ดีเลย อุ้ย ได้ใจแอนมาแล้วครับ หมื่นสี่ มองไม่เห็นแล้ว ตอนนี้มองไม่เห็นหัวแล้วนะครับ คือเห็นแต่ท้อง น่าจะต้องเอาอีก account หนึ่งมาถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะถ่ายรูปยังไงเนี่ย ตัวนี้ก็ยังพอเห็นหน้าเห็นตานะ ตัวนี้คือแบบ โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โอเคครับ น้องผมมาละ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันใหญ่ขนาดนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปวันนี้มาจับ Megalodon โอ้โห กว่าจะได้นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะฮะ แล้วก็ใครยังไม่กด sub ฝากกดด้วยนะครับ เราใกล้ถึงพัน sub แล้วนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ